สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เข้าครัวจะทำกล้วยบวชชีค่ะ กล้วยของเรานะคะได้มาจากสวนค่ะนะคะ แก่คาต้นนะคะ ตัดออกมาบ่มประมาณ 4-5 วันเขาก็เหลืองนะคะ ตอนนี้ก็สุกเต็มที่แล้วเราก็พร้อมที่จะเอามาทำกล้วยบวชชีนะคะ นี่ค่ะ มีแต่ลูกใหญ่ๆเลยค่ะ โอเคค่ะ เรามาเริ่มทำเลยค่ะ ค่ะเพื่อนๆคะ เราก็จะหั่นเลยค่ะ เอาเท่าที่เราจะทานหมดเนาะนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็หั่นตูดของเขาออก ปึ๊บ นี่ กล้วยที่แก่จัดนะคะ เหลี่ยมเขาก็จะหายไปนะคะ เวลาตัดกล้วยก็รอให้เขาแก่จัดก่อนถึงจะหวานเต็มที่นะคะเพื่อนๆ แต่ลูกใหญ่ๆค่ะ โอเคค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราเอาแค่นี้ก็พอค่ะ 1 2 3 4 5เอา5ลูกก็พอค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะเอาไปต้มค่ะ เพื่อนๆคะเอาน้ำใส่หม้อนะคะ เปิดไฟนะคะ เอากล้วยเราลงไปเลยค่ะ เอาน้ำพอท่วมกล้วยเนาะนะคะ ตอนนี้ก็เปิดไฟแล้ว ต้มประมาณ 10-15 นาทีนะคะ ค่ะ พอเขาสุกแล้วเราก็เอาออกนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีค่ะ ค่ะเพื่อนๆคะ ส่วนเครื่องปรุงของเราวันนี้นะคะ ก็มีนี่ใบเตยค่ะ กะทิค่ะ ใช้กะทิกล่องนะคะ ค่ะ ยี่ห้ออะไรก็ได้เนาะนะคะ แล้วก็มีน้ำตาลค่ะ วันนี้เราใช้น้ำตาลปี๊บนะคะ จะมาผสมกับน้ำตาลทรายแดง แล้วก็เกลือค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เราเอาตัวนี้ค่ะ ลงไปในหม้อ เตรียมหม้อไว้นะคะ ลงไปในหม้อ เราก็เปิดไฟค่ะ เปิดไฟ น้ำตาลลงไป เคี่ยวน้ำตาลให้หอมนิดนึงก่อนนะคะ โดยที่ว่าเราจะหยอดกะทิลงไปนิดนึงนะคะ เคี่ยวน้ำตาลให้หอม เปิดไฟอ่อนๆค่ะเพื่อนๆ น้ำตาลจะเป็นน้ำตาลทรายขาวก็ได้ค่ะ แต่เราชอบ รสชาติน้ำตาลทรายแดงมันหอมนัวๆหวานนัวๆเนาะ ค่ะเคี่ยวไปเรื่อยๆค่ะ โอเคขณะเดียวกันเราจะใส่ใบเตยลงไปเคี่ยวด้วยกันนะคะ คนเบาๆนะคะ คนเบาๆค่ะให้มีความหอมของ น้ำตาล มีความไหม้หอมนิดนึงนะคะจะได้รสชาติที่กลมกล่อมค่ะ ค่ะเพื่อนๆตอนนี้ก็เพิ่ม ตัวนี้ลงไปค่ะกะทิลงไปอีกนะคะ โอเค ใส่เกลือค่ะ ใส่พอประมาณก่อนนะคะเพื่อนๆจะได้ไม่เค็มเนาะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะเอากล้วยของเรามาใส่ค่ะ เพื่อนๆคะกล้วยของเรานะคะหลังจากเขาเดือดแล้ว10 นาทีก็ใช้ได้แล้วค่ะเราจะตักขึ้นมานะคะแล้วก็เอาไปหั่นค่ะ นี่ เพื่อนๆเขาก็จะมีแตกแบบนี้นะคะ ก็ไม่เป็นไรนะคะธรรมชาติของความดันนะคะ ความดันของ กล้วยที่เขาแบบว่า มีความอ้วนเต็มที่นะคะ โดนความร้อนก็จะแตกค่ะ นี่เดี๋ยวเราจะมา หั่นครึ่งค่ะ เพื่อนๆก็แกะเปลือกออกเลยค่ะ จะร้อนนิดนึงไม่เป็นไร แกะง่ายมากนี่ แล้วก็จะหั่นครึ่งนะคะเพื่อนๆ แล้วก็หั่นครึ่งอีกทีนึงนะคะ นี่ค่ะ ได้แล้ว นี่ค่ะเพื่อนๆหน้าตาของกล้วยของเรา ถ้าเกิดว่าไม่ต้มนะคะเพื่อนๆก็เอาไปนึ่งได้ค่ะเพื่อนๆ ถ้าเกิดเราเอาไปต้มแบบนี้นะคะ มันก็จะลดความฝาดลงนะคะ ถ้าเกิดว่า กล้วยที่ยังไม่สุกดีหรือว่าไม่หวานนะคะ ก็จะลดความฝาดค่ะ แล้วก็ได้ความเหนียวหนึบนะคะ โอเค โอเคได้แล้ว ได้แล้วนะคะเพื่อนแล้วเราก็จะเอา มาลงหม้อกะทิที่เราเตรียมไว้เลยค่ะ เพื่อนๆคะนี่คือหม้อกะทิที่เราเตรียมไว้นะคะ ที่เราผสมไว้เราก็จะเอากล้วยของเราลงไปเลย นะคะ เปิดไฟนะคะ ลงไปเลย ขอโทษทีเอาใช้มีดตักลงไป มันอยู่ในเขียงเนาะ ทำง่ายๆเลยค่ะ ค่ะเราก็ เอากะทิเนี่ยให้พอเหมาะนะคะ ก็ไม่เยอะเกินไปไม่น้อยเกินไปนะคะ แล้วก็ชิมรสชาติดูนะคะเพื่อนๆต้มไปนะคะ ต้มไปสักประมาณ10 นาทีนะคะ ให้เนื้อของกล้วยแล้วก็กะทิเข้ากันนะคะ เข้ากันได้ดีนะคะ แล้วก็ชิมรสชาติดูนะคะเพื่อนๆกลมกล่อมไหม ถ้าเกิดว่าเราต้องเติมเกลือลงไปอีกไหมนะคะ หรือน้ำตาลตามใจชอบเลยนะคะ ตอนนี้เราจะเพิ่มกะทิลงไปอีกค่ะเพื่อนๆนี่ ต้มไปอีก นี่กะทิกำลังดีเลยค่ะ หนึ่งกล่องกำลังดีเลยนะคะ กับกล้วยนี่กล้วยลูกใหญ่เนาะ กล้วยก็5 ลูกค่ะ โอเค นะคะ เราไม่ต้องไฟไม่ต้องแรงมากนะคะ ค่ะ ต้มไปประมาณ10 นาทีค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวมาดูกันอีกทีค่ะ ค่ะเพื่อนๆคะนี่ก็ต้มมาได้ที่แล้วค่ะ นะคะ เราก็จะมาจัดเสิร์ฟนะคะ ค่ะ นี่คือหน้าตาของกล้วยบวชชีของเรานะคะ กล้วยสวนค่ะเพื่อนๆตักมาใส่ถ้วยเลย ตักเสิร์ฟตามใจชอบเลยค่ะ ต้องการถ้วยใหญ่ถ้วยเล็กนะคะ นี่ กล้วยบวชชีทำไม่ยากเนาะ ถ้าเกิดว่ามีกล้วยสวนนี่จะอร่อยมากๆเลยค่ะ แล้วก็เอามาต้มหรือว่าเอาไปนึ่งนะคะเพื่อนๆกล้วยเนี่ยจะไม่ฝาดแล้วก็ มีความเหนียวหนึบ รับประทานอร่อยติดปากติดใจ นะคะ ปิดไฟก่อน โอเค กล้วยบวชชีนี่เป็นการที่ทำง่ายมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ แล้วก็ ทำขายนี่ก็ได้กำไรดีไม่ยุ่งยากเนาะนะคะ ยังไงก็ลองมาทำดูค่ะเพื่อนๆ นี่เอาน้ำใส่อีกหน่อยนึง เอาช้อนตักมันใช้เวลานิดนึง ค่ะ โอเคค่ะ ได้แล้วค่ะเพื่อนๆอึ๊บ นี่ค่ะกล้วยบวชชีของเราเพื่อนๆคะ ชิมรสชาติดูเมื่อกี้อร่อยมากๆ โอเคแล้วเรามา ตักดูว่า นี่ความหนึบของกล้วยนะคะ นี่ค่ะโอ้ตักลงไป สองอันสามอันเลย นี่ค่ะเพื่อนๆโอเคเราจะมาเป่าเป่าแล้วชิมดู อร่อยมากๆค่ะ หวานกลมกล่อม โอเคค่ะเพื่อนๆวันนี้ขอลาไปก่อนขอบคุณมากนะคะกล้วยบวชชีค่ะ วันนี้จะ ขอลาไปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามค่ะขอบคุณค่ะ